ท่านที่ต้องการเริ่มต้นใช้งาน My Rotary สามารถลงทะเบียนได้ นอกจากทางคอมพิวเตอร์แล้ว ก็สามารถลงทะเบียนทางมือถือได้นะครับ เราสามารถทำได้โดยท่านต้องมีโทรศัพท์ที่เล่นอินเทอร์เน็ตได้นะครับ และมีอีเมลแล้วก็อ่านอีเมลทางโทรศัพท์ได้นะครับ เราเริ่มต้นเลยนะครับ โดยการค้นหา My Rotary จาก Google ก็ได้นะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ของ My Rotary พอเข้าไปแล้วนะครับ ไปกดที่ปุ่ม Register for an Account คือการเริ่มต้นลงทะเบียนนะครับ ใส่ชื่อ first name นะครับ แล้วก็นามสกุล last name แล้วก็ sign in email นะครับ อันนี้เราก็สามารถใส่ได้ตามบัตรประชาชนเราเลยนะครับ ที่เราเคยให้ไว้กับทางสโมสรหรือให้ทางโรตารี่ไว้นะครับสำคัญก็คือทั้ง สาม ตัวนี้นะครับ ชื่อนามสกุลแล้วก็ sign in email เนี่ย ข้อมูลจะต้องถูกต้องตามที่เคยเคยให้ไว้กับสโมสรไว้นะครับ ถ้าเกิดไม่ตรงเนี่ย มันจะถามที่อยู่ถามรหัสสมาชิกอะไรอีกหลายอย่างเลย แต่ถ้าเกิดตรงเนี่ย มันจะดำเนินการต่อได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็กด yes นะครับ ก็คือ สิบแปด อายุ สิบแปด ขึ้นไป แล้วก็ continue ต่อนะครับ มันก็จะบอกว่าใกล้สำเร็จแล้ว ให้ท่านไปที่เช็คที่อีเมล จากนั้นเราก็ตามไปที่อีเมลของเราในมือถือนะครับ กดเปิดอีเมลดู ถ้าลงทะเบียนถูกต้องเนี่ยจะขึ้นมาทันทีเลยนะครับ จากโรตารี่สากล จะมีคำว่า activate my account นะครับ กดที่ปุ่มนั้นนะครับ กดไปปุ๊บ มันจะให้เราใส่ password นะครับ สร้าง password ขึ้นมานะครับ ก็ใส่ไปได้ตามใจชอบเลย คือมีเงื่อนไขคือต้องมีอย่างน้อย แปด ตัวอักษร มีอย่างน้อยภาษาอังกฤษหนึ่งตัวอักษรตัวเล็กนะครับ แล้วก็มีตัวเลข ขอแนะนำคร่าวๆจากทีม My Rotary ก็คือท่านสามารถตั้งง่ายๆจำง่ายๆเลยก็คืออาจจะเป็นตัวย่อตัวแรกชื่อของท่านนะครับ ตัวหนึ่ง แล้วก็อาจจะเป็นตามด้วยหมายเลขโทรศัพท์มือถือ อันนี้จะจำง่ายจำง่ายสุดเลยนะครับ เช่นอันนี้เขาชื่อทารินี ก็อาจจะเป็นตัว T ตัวหนึ่ง แล้วก็เบอร์มือถืออีก แปด หมายเลขนะครับ แล้วก็กด confirm password ก็คือใส่ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วระบบจะให้เลือกว่าเราให้ตั้งคำถามเผื่อเราลืม password นะครับ เช่นจะตั้งว่าสัตว์เลี้ยงตัวแรกของเราชื่ออะไร หรือว่าสถานที่เกิดของท่านที่เมืองอะไรนะครับ ก็ให้ตั้งคำถามทิ้งไว้นะครับ เผื่อว่าลืม password ก็ใช้คำถามพวกนี้มันจะมาใส่คำตอบแล้วก็มันจะสามารถดำเนินการต่อได้นะครับ อันนี้ผมก็ใส่ไปสถานที่เกิดคือสิงห์บุรีนะครับ แล้วก็กด create account นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ระบบจะแจ้งว่าท่านลงทะเบียนได้สำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะมีเงื่อนไขอีกนิดหน่อยให้เราอ่านนิดนึงนะครับ แล้วก็กด continue ต่อนะครับ พอกดปุ่ม continue เสร็จเนี่ย ก็จะคือการลงทะเบียนจะสำเร็จสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเข้าไปในหน้าของเว็บไซต์ลอตเตอรี่ได้นะครับ หน้าต่างจะแจ้งว่าสโมสรของท่านคืออะไร สถานที่ประชุมอะไรต่างๆ อันนี้ก็คือสำเร็จเรียบร้อยครบถ้วนหมดแล้วนะ